สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Word ประจำวันศุกร์ที่ 13 มิถุนายน 2025 กันอีกครั้งนะครับ ทำอย่างไรเมื่อคุณต้องเผชิญกับความไม่ยุติธรรม การข่มเหง หรือกดดันในที่ทำงาน ในสถานการณ์ที่คุณต้องเผชิญกับความไม่ยุติธรรม การข่มเหง หรือแรงกดดันในที่ทำงาน การอธิษฐานสามารถเป็นวิธีที่ดีในการเชื่อมต่อกับพระเจ้า และรับสันติสุขจากพระองค์ คุณสามารถอธิษฐานขอให้พระเจ้าประทานสติปัญญาและความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์นั้น ในพระธรรมยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 5 ได้บอกว่า ถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญา ก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้า ผู้ทรงโปรดประทานให้แก่คนทั้งปวงอย่างเหลือล้น และมิได้ทรงตำหนิ และจะทรงประทานให้แก่ผู้นั้น และรับรู้จดจ่อด้วยความเชื่อมั่นใจในสถานะที่คุณเป็นอยู่ในพระคริสต์ คือ พูดด้วยปากและเชื่อในใจว่า ฉันเป็นลูกของพระเจ้าที่อาศัยอยู่ในพระเยซูคริสต์ และพระคริสต์อยู่ในฉัน เราเป็นหนึ่งเดียวกันตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไปจนถึงนิรันดร์ ฉันเป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ และดีพร้อมเหมือนพระคริสต์ ร่างกายของฉันเป็นวิหารที่ประทับของพระเจ้าตรีเอกานุภาพ ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเหนือสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง และอธิษฐานขอให้พระองค์ช่วยให้คุณสามารถแสดงความรักและการให้อภัยต่อผู้ที่ข่มเหงคุณ นอกจากนี้คุณสามารถขอให้พระเจ้าช่วยให้คุณระลึกถึงความจริงที่ว่าคุณเป็นที่รักและได้รับการยอมรับจากพระองค์เสมอ ไม่ว่าคนอื่นจะปฏิบัติต่อคุณอย่างไร คุณก็ยังเป็นลูกที่พระเจ้าทรงรัก ดังแก้วตาดวงใจตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลง ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 38 ถึง 39 ได้บอกว่า เพราะข้าพเจ้ามั่นใจว่าทั้งความตาย ทั้งชีวิต ทั้งบรรดาทูตสวรรค์ ทั้งเทพผู้ครอง ทั้งสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน ทั้งสิ่งที่จะมาถึงภายหน้า ทั้งฤทธิ์อำนาจใดๆ ทั้งสิ่งที่สูง ทั้งสิ่งที่ลึก หรือสิ่งอื่นใดที่ทรงสร้างแล้ว จะไม่สามารถแยกเราจากความรักของพระเจ้าที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ และขอให้พระองค์ประทานสันติสุขที่เกินความเข้าใจให้กับคุณในทุกสถานการณ์ ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 6 ถึง 7 ได้บอกว่า อย่ากระวนกระวายในเรื่องใดๆเลย แต่จงทูลขอทุกสิ่งต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐานและการอ้อนวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะปกป้องความคิดจิตใจของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ ดังนั้นแม้ว่าเราจะต้องเผชิญกับความไม่ยุติธรรม การข่มเหง กับความทุกข์ยากลำบากในชีวิต เราสามารถมั่นใจได้ว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเรา และทรงใช้สถานการณ์เหล่านี้เพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา พระเจ้าอวยพรครับ